Swift Run ครับ กับ รองเท้า คู่โปรดของผมเลย คู่ที่หวงมากๆนะครับหวงสุดๆคู่นี้ ยังไม่ได้เปิดตัว แล้วก็ ไม่ได้เปิดตัวด้วย ไม่ได้รีวิวด้วย อ้าวถึงเวลาละ ที่มาดูนะครับ รองเท้า คู่โปรด สุดหวงของผม คือคู่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับ รองเท้าคู่โปรดของผมนะครับ คู่โปรดและเป็นคู่ที่ หวง มากๆนะครับหวง ถึงขนาดไม่ค่อยใส่ นะครับ และ อยู่ในตู้ <laughs> นะฮะ2 ปีนะครับ2 ปีแล้วที่รองเท้าคู่นี้ออกมานะครับแต่ว่า เมืองไทยนะครับก็ไม่ได้เอาเข้ามาด้วยคู่นี้ต้อง eBay ครับนะฮะ eBay เอ้า ขออนุญาตครับ Hokaoneone Clifton 1 ครับ Clifton 1 นะฮะรองเท้า ทำมาครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2014 นะครับตอนนี้ก็ Clifton 6 แล้วนะครับ Clifton 7 กำลังเตรียมตัวคลอดนะฮะ รองเท้าคู่นี้ออกมาทำใหม่นะครับ Hoka มาทำใหม่ตามคำเรียกร้องของ นักวิ่งที่อเมริกานะครับที่บอกว่า ให้ความคิดเห็นนะครับแล้วก็รีวิวกัน ว่า Clifton เนี่ยนะครับที่มีมา6รุ่นเนี่ย2ถึง6เนี่ย สู้1ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้ในแง่ของ ความรู้สึกและ performance ที่ รองเท้าคู่นี้นะครับให้กับพวกเขาเหล่านั้นนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็น Believe in the Run นะครับJamison Michael นะฮะ แม้กระทั่ง Sage นะครับแล้วก็ นักวิ่ง ชมรมแต่ละชมรมนะครับ ที่ ใช้ คู่นี้นะครับ ผม ติดตามมาพอสมควรแล้วพอ นะฮะเพราะว่า Hoka เนี่ยใช้ มาตั้งแต่เริ่มลดน้ำหนักใหม่ๆ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ Arahi นะฮะที่ทำให้ผมเจ็บนะฮะแต่เป็นรองเท้าที่เราใส่แล้วเราสบายนะครับโฟมเขานี่นะครับ มันให้ความ support สำหรับคนตัวใหญ่ๆนะฮะณตอนนั้นนะครับที่ผม100กว่ากิโลนะครับ คู่กับ Nimbus นะฮะ ทีนี้ ครั้งแรกที่เห็นนะครับครั้งแรกที่เห็นเลยเนี่ยนะครับก็คือ ดรเดริกลีนะครับคุณหมอเดริกลีนะฮะซึ่งเป็นนักรีวิวของ Road Trail Run นะครับแล้วก็ทำบล็อกเองด้วยนะครับ สมัยก่อนนู้น 3-4 ปีแล้วนะครับ ติดตามแกก็จะรีวิวของทางบล็อกแกนะครับเป็นบล็อกเกอร์นะครับ เรื่องของรองเท้าก็ได้ศึกษามาก็เห็นรองเท้าเนี่ยเห็นรูปเห็นครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหรองเท้าอะไรเนี่ยเหมือนเรือเลยนะฮะใหญ่มากๆนะครับ แต่พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยปรากฏมันตรงกันข้ามเลย เป็นรองเท้าที่น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วช่วยเราให้ออกกำลังกาย ตอนนั้นนี่เขากลับหันกลับมาวิ่งนะครับ เริ่มวิ่งใหม่ๆเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆรองเท้านะครับ ตอนนี้ก็ สามพี่น้องเช่นกันนะครับ Rincon Carbon X สามหนุ่ม สามสไตล์นะครับ เอาเป็นว่า เคยบอกอยู่ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า Hoka ที่ ผมใส่แล้วประทับใจที่สุด แต่ จริงๆแล้ว คู่นี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ มาว่ากันเลยนะฮะ upper เขาเนี่ยนะครับก็เป็น Engineer Mesh นะฮะนะครับ เป็นรองเท้า เทคโนโลยีเนี่ยมันก็ตั้งแต่ปี 2014 นะครับนะฮะจะสังเกตว่า overlay เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ นะครับ แต่ก่อนก็ทำมาเพื่อ support นะครับ eyelet เขาเนี่ยผมยังชอบเขาอยู่นะฮะนะครับ eyelet ของ Clifton 1นะครับ เทียบกับของRincon นะครับ Rincon ก็จะเป็นรูแบบธรรมดาเลยนะฮะ นะครับ ยิ่ง Carbon X นี่ นะฮะธรรมดามากๆเลยนะครับ ดูนี้ยังเก๋ไก๋อยู่ยังไม่นะฮะโดยเฉพาะผมไม่รู้เป็นไรนะผมชอบตรงปลายเนี่ย นะครับ นะฮะลิ้นนะครับ ลิ้นนิดนึงนะครับ บางนะครับค่อนข้างจะบางแล้วบางที สวมใส่เข้าไปเนี่ยก็ต้องคอยดึงไว้หน่อยนะครับ เพราะเขาจะล่นเข้าไป และที่สำคัญคือคู่นี้นะครับ ตรงปลายเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคมนิดนึงนะครับ นะฮะตรงปลายลิ้นเนี่ยนะครับ ใครที่ใส่ถุงเท้าที่เป็นแบบ no show อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการเสียดสีแน่นอนตรงนี้นะครับ แล้วผมเจอมาแล้วนะครับ เสียดสีตรงบริเวณข้อเท้านะครับ ก็ต้องสวมใส่ถุงเท้าที่สูงนิดนึงนะครับ แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เรื่องการสวมใส่นะครับ toe box กว้างพอสมควรเลย ผมว่า 2E นี่ก็พอรับได้นะครับ แต่อาจจะต้องเพิ่มไซส์นิดนึงนะครับ ผมแนะนำอาจจะเพิ่มครึ่งเบอร์นะครับ ของผม 11 ครึ่งนะฮะนะครับ คู่นี้นะครับ เผื่อไซส์ไว้นะครับ และที่สำคัญก็คือระบายดีนะฮะ สวมใส่สบายมากนะครับ กระชับ คู่นี้เป็นรองเท้า neutral นะฮะ แล้วก็ high arch นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รองเท้าแบนนี่คงไม่เหมาะนะครับ เชือกให้มาโอเคเลยนะครับ เป็นเชือกไนลอนนะฮะนะครับ แล้วก็ 2 ทบฮะนะครับ ส่วนเรื่องของ insole ข้างในนะครับ ก็เป็น insole ของ Hoka เป็น บางๆมากๆเลยนะครับ ไม่ได้มีไม่เหมือนรุ่น ช่วงนี้นะครับ เพราะอย่าลืมว่า รองเท้าคู่นี้ 2014 เทคโนโลยี แต่เอามาทำใหม่ ทำใหม่ก็คือแต่ Hoka ไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็คือเดิมๆ แต่เปลี่ยนแค่สีนะครับ ดีไซน์เทคโนโลยีอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ outsole โทษไอตัว insole พูดไปแล้วนะครับ เรื่องของ heel cuff นะฮะล็อกดาวน์ดีมากเลยนะครับ แล้วดูนะฮะนะครับค่อนข้างที่จะมี cushion นะครับพอสมควรนะครับนะฮะให้การล็อกดาวน์ได้ดีมากเลยนะครับ EVA midsole นะครับ drop 5 นะครับ คู่นี้นะครับ ข้างหลังนี่ 29 นะฮะข้างหน้า 24 นะครับ ก็เป็น drop ที่พอดีแหละครับที่ผมชอบนะฮะ5ถึง8เนี่ยนะครับ เป็น drop ที่ เป็น offset ที่ ส่วนตัวนะให้ความรู้สึกที่ดีเวลาวิ่งนะครับ outsole ขออนุญาตนะครับ ก็EVA นะฮะแล้วจะมี rubber นิดนึงนะครับ ตาม ตรงบริเวณ forefoot นะฮะนะครับ และ mid foot นี่นะครับ ที่ลงน้ำหนักนะครับ ส่วนใครที่ heel strike นะฮะก็จะมีไว้ให้หน่อยนึงนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ support ดีนะฮะแต่สังเกตดูนะครับ จะให้ดูนิดนึงนะฮะ pattern ของ outsole เขาเนี่ยนะฮะ ก็จะคล้ายๆกันกับ Rincon นะครับนะฮะเทียบรองเท้า 2 คู่นี้นี่คู่นี้ 240 กรัมนะฮะ Rincon นี่เบากว่านะครับ เบากว่า เป็นรองเท้า performance ทั้งคู่เลยนะฮะรองเท้าใส่วิ่งได้วิ่งถนนเนี่ยนะครับ ใส่วิ่งได้ทุกระยะเลยนะฮะและใส่ทั้งซ้อมใส่ทั้ง มาราธอนได้แน่นอนนะครับ ที่เน้นเนี่ยก็คือผมเน้นรองเท้าที่ผมใช้จริงนะฮะแล้วเอามาซ้อม วิ่งผมจะมี ultra นะครับ ผมจะวิ่ง full marathon และ half นะครับ ส่วนเรื่องของมินิผมก็จะมี segment ของผมนะฮะวิ่งสั้นเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับรองเท้าคู่นี้ถามว่า tempo interval ได้ไหมก็ได้นะครับนะฮะแต่ว่าอาจจะนุ่มไปนิดนึงนะครับ ในสำหรับการทำความเร็วนะฮะอาจจะ อืดไปสักนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนพวกแฟลตที่ผมมีนะครับ แต่โดยรวมนะครับ เป็นรองเท้าที่ โปรดปรานเพราะ 1 Hoka นะครับ Oneone เนี่ยเอากลับมาทำใหม่ revamp remaster ใหม่เอาออกมาทำใหม่นะครับ รุ่นเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เปลี่ยนแค่สีนะครับ และที่สำคัญคือทำออกมาเนี่ย limited มาก นะฮะจำนวนจำกัดมากนะครับคู่นี้นี่ผมตามหามาโอ้โห กว่าจะได้มานี่บอกได้เลยว่ายากมากๆเลยนะครับสุดท้ายก็ต้องต่างประเทศนะฮะ ของเราไม่เอาเข้ามานะครับ และที่สำคัญก็คือ สี ผมชอบเป็นสีโปรดเลยนะฮะสีฟ้าครามนะฮะแล้วผสมมันผมว่ามันลงตัวมากนะในความรู้สึกของผม นะครับเป็นสีที่ลงตัว มากๆเลย นะครับและ ที่สำคัญก็คือหายากเนี่ยแล้วก็เป็น limited edition เนี่ยนะครับก็เลยทำให้แบบ ไม่ได้เปิดตัวไม่ได้อะไรนะครับเพราะไม่คิดว่าจะมารีวิวก็เพราะว่า คงไม่มี คือถ้าจะหาซื้อเนี่ยคง ไม่มีนำเข้ามาแน่นอนรุ่นนี้นะครับหายากมากๆหายากจริงๆนะครับกว่าจะได้มาแล้วพอได้มาก็ แบบได้มาแบบฟลุกๆด้วยนะครับ นะครับคู่นี้ ไม่ถึง 70 โล นะครับไม่ถึง70 โลแต่สังเกตเนี่ยเอานะฮะเอาโซนี่ยังนะฮะทั้งสองข้างเลยนะฮะแล้วคู่นี้ผมใช้วิ่งบนสายพานเป็นหลักนะฮะ Swift กลัวครับกลัวสึกกลัวขาดกลัวไปหมดนะฮะ ไม่เหมือนสองคู่นี้นะครับ นะฮะอย่างขออนุญาตนะครับอย่างลินคอนเนี่ยนะครับดูนะฮะก็จะเปื่อยๆหน่อยนะครับตรงบริเวณนี่นะครับนะฮะจะยุ่ยๆแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็สลับกันกับนี่ Carbon X นะฮะคู่นี้จะ เย็นหน่อยๆแล้วนะครับนะฮะและที่สำคัญคือ บริเวณ heel cuff นะฮะไปแล้วนะครับไม่ทราบว่ามีของใครไปบ้างหรือเปล่านะครับสวมไปสวมมาเนี่ยตรงนี้นะฮะเริ่ม จะพังนะฮะเริ่มจะทรุดนะครับเนี่ยนะฮะ จะยับย่นเลยนะครับตรงบริเวณ heel นะฮะส้นเท้านะครับ ก็เป็นรองเท้า คู่โปรดของผมนะครับ เอาออกมาโชว์ซะหน่อยออกมา ให้ ดูอวดโฉมสักนิดนึงนะครับ ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับแต่เดี๋ยวเก็บเข้าตู้ละนะครับ ก็ นี่แหละครับรองเท้า สุดโปรดคู่โปรดคู่สุดหวงของผมนะฮะ Hoka Oneone Clifton 1นะครับ ปี 2018 นะครับเวอร์ชัน Revamp ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่ subscribe นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ ฝนตกวันนี้นะครับวิ่ง วิ่งอยู่ข้างนอกต้องหลบฮะก็เลยเข้ามาวิ่ง ในบ้าน วิ่ง Zwift นะครับนี่แหละครับข้อดี ของ Zwift นะครับนะฮะ เราก็ช่วงนี้หน้าฝนหน้า อากาศบางทีก็ร้อนมากๆนะครับวิ่งข้างนอกก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับดื่มน้ำกันด้วยนะฮะนะครับ อ้าว วันนี้ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะนะครับ สวัสดีครับ